สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ะ อยู่กระเป๋าหลังนะ บรรยากาศยามเช้าครับ ก่อนที่ออกไปตั้งเวที เตรียมไปเลย เตรียมไปเลย เอายังเอาไป เช็ดรถ ลูบรถให้มันเรียบร้อยครับ สะอาดสะอ้าน มันอยู่ไกลน้ำ แหย่ไข่มดแดงเตรียมการต้มแล้วครับ นี่ครับ หน้าที่โชเฟอร์ครับ ยามว่าง เฮ้ย ล้างแล้วเกลี้ยงเลย ตอนบ่ทันได้ล้างมันโคตรสกปรกเลย
มันเป็นคนได้ล้างเนาะ
เออ ว่าอยู่ <laughs> คลายเครียดกันครับ
เกมสองปองสั่นไหม เกมสามนะปองสั่นไหม
มันมีสองลูก เกมสามแล้ว
เอา เกมสามแล้วมันโดนโพด มันมีสองลูกนึง ปองสั่นเนาะ ปองสั่น
เดี๋ยวปล่อยผู้เดียว
ผู้เดียวก็ได้ แค่ปองนึงดอก
บ่มีแนวบ่ลงกันมา เอา เรียนเข้าป่าบักโง่หรอบ่
มาเล่นบ่ได้มา บ่ได้กินมา
ผู้ใดบ่ได้กินอ่ะ
ลาบปลาเนี่ย <laughs> ไอ้ผัก <laughs> ลาบปลาเนี่ยบ่ได้กินมา
คือว่าตีเท่าฮิปฮอป
ตีไปเฮ็ดหยัง
เอ้ย
โอ้ย
เอาไปยังรอตี
ตีบ่ถืกดอก
ตีบ่ถืก
โอ้ ตาย
1-0
โอ้ เอาอีหลี เขาคือเป็นที่พอ
อีกสองแต้มบ่ะ อีกสองแต้มเด้อ อีกสองแต้มเกม
เกมสามเขาที่เขาเขาตั้งเอาเลย เกมตั้งเอาเลย
เออ ตั้งมันมองมันยังไงล่ะ
ผู้ชนะยกไป
เอาไปเลยก่อนแกเลย
เอาผู้ใดขี้แพ้โยนไปก่อน
เอาชนะด้วย
เอาให้ขี้แพ้โยนไป
เออ ไว้ทำนั่นละเดี๋ยวของอีได้
ให้ขี้แพ้หรือให้ขี้ชนะโยน
ขี้ชนะแล้วโยนอ่ะ ว้าย ตานี่จะกินมันเดี๋ยวเอ้ย
ตลอด ตลอด
เกมแล้ว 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 เกมแล้ว
โอ้ กินง่ายแต่ว่า มาคุ้มไหม
อันนี้เล่นมามาเปลี่ยนนะเนี่ย
บ่เปลี่ยนจังได๋
เออ
มันบ่ฮอดวะ
ประวัติได้ป๋องหนึ่ง บ่เปลี่ยนน่ะ
เปลี่ยนมา
เขาเหลือลูกเดียวดอก
เท่าไหร่ 1-1 ติ
1 2-0 แล้วเนาะ
เอาลูกเกมซะนะ
เกมลูกนี้แล้วเนี่ย
บ่ให้เกมอ่ะ
ไปก่อนเกม
เอาเกมมา อีกป๋องหนึ่ง ตะลอ ตะลอป๋องหนึ่ง ตะลอป๋องหนึ่ง เกมได้เด้อ
เข้าตัวเดียวทางเทียละว่าคนนี้
โอ้
เกมแล้วครับขันบอลลิ้นมาเปลี่ยนคือเกมครับ
ฟองหนึ่งอยู่ในมือละ
เออ
เออเออ
ส้นเปลี่ยนมา
เอาไปไหนไปไหนไปไหน
ขันว่าเขาเสียแต้ม
เดี๋ยว เกม
ใจยังมา
ฟองสันฟองสัน
มันว่า
เออเออ
มันว่าเกมมันกดดัน
มา
เอาเออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้
เฮ้ยฟองสันฟองยาวกับฟองสัน
ย
มามามา
โอ้ย
เข้ามาเข้ามาบ่ได้เข้ามา
ตะบอง ตะบอง
มาเข้ามา
ต้องมีแก้มือ
ไอ้ยองเข้ามากับบักลั่นเข้ามา
ไปโน่นแต่มันจะม่วน
โอ้ยถึงไปไกลไกลไม่เสียบอก
โอ้ยยันตะบอง
บักลั่นกับตะยองเข้ามาเลย
โยนเสียเปรียบของกันเราเลยเนาะ
ให้แก้มือก็ไม่น้ำไปแก้มือเลย
เสียบอกนี่เลย
แก้แม่
มดแดงพอแล้วอันบ่
แก้มือติ
พอแล้ว
อันนี้ข้างนอกเขาจับกันดอกข้าง
สามหางเอาเลย
อ่า
นอกเขาจับกันดอก
เอาแก้มือติ
นี่แหละ
เอา
3-0เลยติ
เอาด้วยเอาให้เราก่อน
เอามาแต่แม่โยนมาแต่แม่
ก็แม่นว่ากูแก่อยู่ก่อนเนาะ เอาไหมเอาไหม
สามลูกคือเขาละ เดี๋ยวไปล่องเดี๋ยว
เปลี่ยนคือว่าเปลี่ยนน่ะบอกได้ยัง
แม่นเอียงขวาบ่นี่
ยันแม่นอยู่
บอกเดี๋ยวบอกขึ้นแล้วกูว่าเนี่ย
โอ้
นั่น
ยบักเดี๋ยวเอ้ย
นี่พระออกเพราะตายเลยเนี่ย
เดี๋ยวไอ้ไปจัดการเองน้องไง
อันนี้บ่เปลี่ยนแล้ว
อยู่อ่ะ เอาสองเอาสอง
บ่เปลี่ยน เตะเสียเตะเสียบ่
เอาสองเอาสอง
เอ
เปลี่ยนมาเปลี่ยนหนึ่งแล้ว
อเรียบร้อยแล้ว
บ่เอาสองเตี้ยมา
เอาสอง
เอาสองเลยดิสองแต้มเล่นป่ะ
เออเขาเอาสอง
เฮ้ย
ได้อยู่แล้วสอง
ได้เออสองแต้มแล้ว
แต้มเดียวตายแล้ว ก็ยังแก่เลย
เอาเก็บกินเบียร์
เออ
ตานี่เก็บ
เก็บเก็บ
มา มาไอ้ว่า ตัวแพ้มาเกมเนี่ย
ฮะ
ตัวแพ้มาปองหนึ่ง
ดูถูกแก
ดูถูกมาใจวะใจวะใจ ตาเขา
ใจมา
มา
เนี่ยปังไง
เอา
หนึ่งปังเงา
ปองเดียว มา
ปังเงา
แก้มือแก้มือมันลุงจับแต่ผมนะลุงจับผมไปแล้ว
เอา
เอาเอา
อย่า ตาขาวนี่มาเล่นยัง
เอา
เอาแต่เอา
เออ
เออ ได้เสีย
เออ
ไม่ย่านหรือคนเรือ พวกเก่งแล้วกันละ
เดี๋ยวต้องส่งให้มันดับไปไหม
โอ้แหงโคตร
เฮ้ยเอ้ยดีแชมป์ดี น้องดีเฮ็ดดีแล้วน้องเฮ็ดถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เปลี่ยนว่าแบบนี้เปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่เก็บเปลี่ยนมา
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามามา
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว
เอ้ยเปลี่ยนไป
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ว่ามีหยังว่ามีหยังทะเลาะดีๆ
ไปรอตี
ไปรอไปไหนบูนั่นน่ะ
โอ้
บ่เกมแล้วครับ เกมแล้ว รถติดเกมแล้ว
ต้องให้เพลอยมันก่อนทีหลังอ่ะ
บอกว่าดิสวนออกอย่างน้อยนะ
กลุ่มได้ไหม
โอ้ใจให้แล้ววะ
ไปสอง
บ่สองดอก บ่สองน้ำยัง
วัดเลย
บ่ บ่ บ่
เอาสองปองหนึ่ง สองปองหนึ่ง
กรรมการ
สองปองหนึ่งไป
โอ้
เบียร์บ่แม่นเบียร์ อุ้ย ไล่กันแล้ววะ ไล่กันแล้ววะ
พันส่งความมาแพ้ลูกสีดำมา แพ้ลูกนี้ แพ้ลูกดำมา ได้แต้มเดียว
อ๋อ เบียร์ เบียร์ โอ้
เบิ่ง
จับลูก
ว่าเขาเอาทางนี้ไปทางนี้ตัว เท่าพี่ปอบ
มันต้องจับลูกแกนไว้
เอาไว้แกนกลาง
ทน ทน ทน
บ่ ทางปุ่นมาส้นแม่จังแม่น มันจังบ่เกิน
ทนพี่
โอ้ย เบิ่งสั่นบ่แน่นอนเดี๋ยวบ่คือ
มันคด มันคด
เอาหักไว้บ่นี่ หักไว้เจ้าของยังชนะ
เสมอกัน เสมอกัน
เสมอเท่านั้น
อ้าว เสมอ
ได้ลูกเดียวไหม
ได้ลูกเดียวก็ถือว่าผมได้แล้วเนี่ย
ได้หยัง
น้องมึงบ่ชนะ
มึงเกมนี่แม่
ยังบ่ทันได้เกม
โอ้
โอ้ เรียกว่าเกมชนะ
เออ โอ้ 2-1 อยู่
2-1
เอา โยนไป โยนไป
เออ นั่นละเดียว เอามองยากๆ ก็เดียว
เออ
เข้าไปทางหนึ่ง เข้าไป
เออ ดี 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 นิ่งๆ
เสียอย่างไหน
ทางว่ากลัวคนไป
โอ้ 4 เมตรตลอด โอ้ มาคุม มาคุม
ตีบ่ถึงนะ หน่อยหนึ่ง ตีบ่ถึง ตีบ่ถึง ฟังหน่อยหนึ่ง
โอ้ย ตั้งที่ไงมันต้องไปไหนเนาะ
เออ
คุมเก้าเด้อ เก้าเด้อ
โอ้ย อย่าเว้าหลายแล้วพี่น้อง
เอา ยังไง เอ้า ก็แม่นอีหลีเนาะ
กับพ่อเจ้ากันแล้ว
อะไร ฟองกินที่แล้ว
ตัดสินมา ตัดสินมา
เขาแม่ เจ้าเด้อ เจ้าเด้อ ไปเสีย
เก้าเด้อ เก้าเด้อ
มาเข้ากับนั่นแม่
แม่น
เข้ากับไอ้เสียงกับตลอดเนี่ย
เก้าเด้อ เก้าเด้อ กินน้ำผมนี่แหละเจ้า
เอาแล้ว เจ้ากันมันบอก
เจ้าเนาะ
เจ้าเตี้ย
เออ
ต่อ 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 ต่อ
เดี๋ยวตีบ่ถือว่าหันกับบ่จับน้ำเนาะ
บ่แล้วรู้อยู่
โอ้ สวย สวย สวย
อันนี้บ่มีเดิมพัน ลิ้นดี
หมอใจเย็นๆ รอลิ้นฟังเสียงกันไหมนะ
ไปแล้ว นั่นน่ะ
เออ
ตีเลย ฮะ ตีเลย
โอ้ย ตีไปหยัง
โอ้ย
ไก่นี่
มา มาเลย
เออ
ได้คือเก่า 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 ได้ลูกดำใกล้กว่า ลูกขาวได้คือเก่า เข้าไปเลยเดียว เขาได้เอาสองแต้มไปเดียวนั่นละ
เอาได้หนึ่ง
สอง
เอาได้สอง
โอ้
อีกลูกเดียวเกมน่ะ เอาเขามีผู้ใด
อันนี้ เขาเด้อบัดนี้ชนะโลดไป
เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ